สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ
ช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12:15 น.เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อต้นไม้โบราณสีทองเติบโตขึ้นพลังงานชีวิตในหุบเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าวงเวทจะยังคงสามารถครอบคลุมพื้นที่นี้ไม่ให้ถูกค้นพบแต่ก็จะไม่มีการรั่วไหลของพลังงานชีวิตแต่พลังงานชีวิตยังคงส่งผลกระทบต่อพืชพันธุ์รอบๆหุบเขาเมื่อถังซานกลับมาเขาพบว่ามีพืชพันธุ์จำนวนมากเติบโตอย่างเขียวชอุ่ม ดีกว่าพืชในที่อื่นมากเมื่อมีคนสังเกตเห็นก็เป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับตอนที่เขาปรับใช้วงเวทลวงตาครั้งแรกเขามีความแข็งแกร่งและทรัพยากรมากขึ้นจำเป็นต้องจัดเรียงวงเวทใหม่ที่นี่หนึ่งคือเพื่อเพิ่มขอบเขตของหุบเขาสีทองบางแห่งและอีกอันหนึ่งคือเพื่อเพิ่มขอบเขตของหุบเขาสีทองและปกป้องพลังงานชีวิตไม่ให้รั่วไหลออกมาได้ดีขึ้น และแยกทุกสิ่งภายในให้ดีขึ้น ต่อไปเขาจะต้องแยกแยะกำไรที่ได้รับจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสนี้และมันจะมีความผันผวนของพลังงานที่รุนแรงด้วยและเขายังต้องการความสามารถในการแยกตัวที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอีกด้วยไม่มีปัญหาแค่บอกเรามาว่าผู้มีพระคุณจะให้ชนเผ่าไรเกอร์ของเราทำอะไร ชายหนุ่มในเผ่าต่างก็ถือว่าท่านเป็นไอดอลของพวกเขาพวกเขาทุกคนเต็มใจที่จะติดตามท่าน ขอบคุณมากถังซานไม่สุภาพบางสิ่งจำเป็นต้องมีกำลังคนจริงๆตลอดสัปดาห์ต่อมาเขายุ่งอยู่กับการจัดรูปแบบวงเวทต่างๆด้วยทรัพยากรต่างๆที่เขานำกลับมาเขาได้ขยายและเพิ่มรูปแบบวงเวทรอบๆหุบเขาทองคำ จำนวนรูปแบบเพิ่มขึ้นเป็น81รูปแบบและสามารถรับประกันได้ว่าแม้แต่คนที่แข็งแกร่ง ที่มีระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่บินมาจากด้านบนจะไม่สังเกตเห็นและเห็นเบาะแสด้านล่างแน่นอนว่าหลักฐานก็คือคู่ต่อสู้ไม่ได้เจาะเข้าไปในวงเวทภาพลวงตาโดยตรง ในเวลาเดียวกัน มันยังเพิ่มพลังแห่งการป้องกันและรวบรวมจิตวิญญาณอีกด้วยเพิ่มพลังให้กับต้นไม้โบราณสีทองและช่วยให้ต้นไม้ได้เติบโต หลังจากผ่านไป1สัปดาห์ผนึกสายเลือดทั้งหมดในร่างกายของถังซานก็ฟื้นตัวโดยทั่วไปแล้วมีเพียงจิตสำนึกเท่านั้นที่ยังไม่กลับไปสู่สภาวะที่ดีที่สุดเหมือนเดิม เขาไม่รีบร้อนแม้ว่าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาจะอ่อนแอลง แต่ความเร็วในการฟื้นตัวและการพัฒนาก็เร็วขึ้นกว่าเดิม หลังจากเสร็จสิ้นเค้าโครงของหุบเขาทองคำแล้วก็ถึงเวลาที่จะย่อยสิ่งดีๆที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้อย่างถี่ถ้วน ถังซานไม่เคยต้องการที่จะเผชิญกับความรู้สึกไร้พลังที่เขารู้สึกเมื่อถูกไล่ล่าโดยจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดในครั้งนี้อีกครั้งสิ่งที่เขาจะเผชิญในอนาคตล้วนเป็นการดำรงอยู่ของระดับนี้ดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมการบางอย่างเพื่อให้สามารถต้านทานระดับนี้ได้ผนึกสายเลือดจระเข้กาลเวลาและผนึกสายเลือดอินทรีปีกทอง ที่ได้รับในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ได้ถูกมอบให้กูหลีและเฉิงจือเฉิงเมื่อเขากลับมาครั้งที่แล้วเขาใช้ของที่ระลึกหางจิ้งจอกเพื่อช่วยเด็กผู้หญิงของชนเผ่าจิ้งจอกแดงพัฒนาสายเลือดของพวกเธอด้วยการชำระล้างสายเลือดของพวกเธอความแข็งแกร่งของผู้หญิงเหล่านี้ก็พัฒนาขึ้นอย่างมากคนที่อ่อนแอที่สุดได้มาถึงระดับที่5ของการฝึกฝนแล้วและแดงหนึ่งก็มาถึงระดับที่7แล้วต้องบอกว่าในทวีปแห่งนี้ความแข็งแกร่งของสายเลือดนั้นเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดถึงความแข็งแกร่งของแต่ละเผ่าพันธุ์ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือของที่ระลึกหางจิ้งจอกยังเพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของการฝึกฝนอีกด้วยขีดจำกัดบนนี้มีความสำคัญมากซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถเลื่อนขั้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้และปัญหาดั้งเดิมของสายเลือดที่บางๆก็ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ นอกเหนือจากรายการที่ได้รับเหล่านี้รายการที่สำคัญที่สุดคือวัตถุสัญญาเวลาและอวกาศนี่ไม่ใช่แค่ต้นแบบของสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังมีอยู่ในฐานะสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูงอีกด้วยก่อนที่จะได้รับการขัดเกลาถังซานได้ยืมพลังของมันไปแล้วมากกว่า1ครั้ง นอกจากวัตถุสัญญาณเวลาและอวกาศแล้วยังมีหินสีดำขนาดใหญ่อีกด้วยถังซานคิดแล้วว่าจะใช้สิ่งนี้อย่างไร นอกจากนี้ระดับพลังยุทธในปัจจุบันของเขาได้รับการพัฒนาแล้วและค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ของเขายังสามารถที่จะพัฒนาได้อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการสร้างด้วยหินสีดำหรือการสร้างด้วยวัตถุสัญญาณกาลเวลาอวกาศมันจะไม่ทำงานอย่างแน่นอนหากไม่มีของที่มีประโยชน์ หลังจากคิดอย่างรอบคอบถังซานก็ตัดสินใจที่จะฝึกฝนในการขัดเกลาค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ก่อน สถานที่ในการขัดเกลาถูกเลือกไว้ที่หุบเขา ถังซานขอให้สาวๆจิ้งจอกแดงคอยปกป้องด้านนอกขั้นแรก เขาสร้างวงเวทแยกหลายวงไว้ข้างใน เพื่อแยกเสียงและพลังงานจากนั้น จึงเริ่มทำการที่จะขัดเกลาคุณสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของวัตถุที่ใช้สร้างของสายฟ้าทำลายสวรรค์คือไม่สามารถสกัดด้วยแรงจากภายนอกได้และอุณหภูมิสูงจนลุกโชนสามารถเผาวัสดุทั้งหมดได้ หากเขาต้องการที่จะขัดเกลามัน เขาต้องใช้พลังจิตเพื่อขัดเกลามันโดยเฉพาะจิตสำนึกทางจิตวิญญาณเพื่อดึงพลังที่แท้จริงของมันออกมา ของสายฟ้าทำลายสวรรค์ดั้งเดิมอาจกล่าวได้ว่าเป็นเพียงรูปร่างที่หยาบที่สุดและไม่เคยได้รับการขัดเกลาเลย การฝึกฝนก่อนหน้านี้ของถังซานไม่เพียงพอและเขายังไม่ได้ลองเลย เขาใช้แค่วัสดุทองสายฟ้าเพื่อชำระล้างพลังจิตของเขาเท่านั้น แต่ตอนนี้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นมากและตอนนี้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของถังซานก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน และเขาก็สามารถสกัดทองสายฟ้านี้ให้ดีขึ้นได้แล้วทองสายฟ้าทำลายสวรรค์ลอยอยู่อย่างเงียบๆต่อหน้าถังซาน เนื่องจากแยกวงเวทออกมาแล้วจึงทำให้อุณหภูมิภายในถ้ำเพิ่มขึ้นอย่างมากในเวลานี้ ถังซานล้อมรอบค้อนทำลายสวรรค์ด้วยพลังจิตและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของมันอย่างเงียบๆทองสายฟ้าทำลายสวรรค์เป็นโลหะที่ทรงพลังที่สุดที่มีคุณสมบัติเป็นไฟและมีการเคลื่อนไหวอย่างมากในตัวเอง คลื่นพลังงานที่ลุกโชนนั้นยังคงต่ำและสามารถเผาไหม้ได้แม้กระทั่งจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ เนื่องจากถังซานเคยใช้พลังจิตของเขาดึงมันมาหลายครั้งแล้วความเชื่อมโยงทางจิตระหว่างค้อนทำลายสวรรค์และถังซานยังคงค่อนข้างใกล้ชิด และพวกมันไม่ได้รังเกียจพลังจิตของถังซานมากนัก รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซาน แสงสีม่วงฉายแววในดวงตาของเขาพลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นผ่านเนตรปีศาจสีม่วงและเขาก็จับทองสายฟ้าทำลายสวรรค์ได้โดยตรง ทองคำเนื้อดีจากสวรรค์สั่นเล็กน้อยจากนั้นความร้อนที่ลุกโชนก็ระเบิดออกมาเป็นเรื่องจริงที่พลังจิตเท่านั้นที่สามารถขัดเกลามันได้แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของพลังจิตด้วยมันยังสามารถจุดประกายพลังจิตได้ด้วยตัวเองและยังสามารถเผาผลาญพลังจิตของมันให้เป็นสารอาหารของมันเองได้อีกด้วยถังซานไม่ได้ร้อนใจอะไรจิตสำนึกเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ในพลังจิตของเขาก็ไหลเข้าสู่ทองคำสายฟ้าทันใดนั้นค้อนทำลายสวรรค์ก็สั่นอย่างรุนแรงและครู่ต่อมาก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงมากขึ้น จิตสำนึกทางจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อยที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของมันนั้นเทียบเท่ากับการควบคุมมันได้อย่างไร ฉากแปลกๆปรากฏขึ้น ในระหว่างกระบวนการระเบิดเปลวไฟกลายเป็นเจ็ดสี สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าครามและม่วง ทุกครั้งที่เปลวไฟเปลี่ยนไป อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นหนึ่งจุด มันเผาไหม้เข้าไปข้างในอย่างบ้าคลั่ง พยายามที่จะเผาผลาญจิตสำนึกของถังซาน หากก่อนที่วิวัฒนาการทางจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของถังซาน จะได้รับผลกระทบจากตีศูนย์ทองคำถังซานคงจะรู้สึกตื้นตันใจเล็กน้อย แต่ตอนนี้จิตสำนึกของเขาแตกต่างออกไป มันเป็นจิตสำนึกที่แปดเปื้อนอย่างแท้จริง ด้วยรัศมีของราชาเทพ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมอดไหม้ไปมากแค่ไหน จิตสำนึกของถังซานก็ยังคงไม่ขยับ และทองสายฟ้าทำลายสวรรค์ทั้งหมดก็เริ่มที่จะเปลี่ยนระดับเสียงในระหว่างกระบวนการเผาไหม้จึงแจปนกลายเป็นเถ้ารอย และเปลวไฟหลากสีสันที่ลุกโชนยังคงเปลี่ยนแปลงไปถังซาน รู้สึกเงียบๆถึงความผันผวนของเปลวไฟ และจิตสำนึกของเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แต่ภายใต้การเผาไหม้ของเปลวไฟเจ็ดสีจิตสำนึกเล็กๆนั้น ก็สว่างขึ้นเรื่อยๆที่จริงแล้ว มีความรู้สึกถึงจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ ในอดีตการฝึกฝนของเขายังคงไม่เพียงพอ แต่พลังทางจิตวิญญาณของเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเช่นนี้ด้วยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา ถังซานไม่ได้แปลกใจแต่มีความสุขมาก และเติมจิตสำนึกเข้าไป ในทองคำชั้นดีมากขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยให้มันเผาไหม้ต่อไป ขนาดของจิตสำนึกอันเป็นพระเจ้าก็หดตัวลงเช่นกัน แต่มันก็เปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆ เปลวไฟเจ็ดสีของทองคำสายฟ้าทำลายสวรรค์ถูกป้อนกลับด้วยการเผาจิตสำนึกอันเป็นพระเจ้าและสว่างขึ้นภายด้านนอกถ้ำโจโจ หญิงสาวจิ้งจอกแดงก็ค้นพบว่ามีแสงหลากสีจางๆไหลอยู่ภายในถ้ำราวกับว่ามีสมบัติบางอย่างเปล่งประกายเจิดจ้าอยู่ข้างใน พวกเธอไม่กล้าที่จะละเลยและเฝ้าอยู่ข้างนอกอย่างปรามา เขาไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ถังซาน รู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาไม่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์อีกต่อไป เขาจึงค่อยๆดึงสติกลับคืนมา ปริมาณจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาหดตัวลง1 ใน 3แต่กลับมีความควบแน่นมากขึ้น เมื่อเขาเข้าสู่แกนกลางทางจิตวิญญาณของเขา เขาสามารถสัมผัสได้ถึงธรรมชาติที่ควบแน่นของมันอย่างชัดเจน พลังทางจิตวิญญาณจำนวนมากถูกกลืนหายไปด้วยตัวมันเองและเปลี่ยนแปลงผ่านการกรอง พัฒนาไปในทิศทางแห่งจิตสำนึกพระเจ้า หากถังซานต้องการตอนนี้ เขาสามารถที่จะหลีกหนีภัยพิบัติสายฟ้าได้โดยตรง ผ่านการชักนำจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเขาใช้พลังของเทพสมุทรในวันนั้น เขาได้ก่อให้เกิดการปฏิเสธจากมิติแห่งนี้แล้ว ตอนนี้เพื่อเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้า เขาอาจจะต้องติดพันกับความตายในความเป็นจริง มีสถานที่เพียงไม่กี่แห่งในทวีปแห่งนี้ ที่เหมาะสำหรับเขาที่จะเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติสายฟ้าอย่างแท้จริง การขัดเกลาจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาเป็นประโยชน์อย่างมากต่อถังซาน แม้ว่าปริมาณจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาจะน้อยกว่าตอนที่เขาอยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมาก แต่พลังงานโดยรวมของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขากลับคืนสู่สภาพเดิมและหลังจากทำให้บริสุทธิ์นี้ ผลที่ได้ก็ดีขึ้นกว่าเดิม แสงส่องเข้ามาในดวงตาของถังซานและเขาก็มีรัศมีบางอย่างที่เขามีตอนที่อยู่ในอาณาจักรเทพอย่างคลุมเครือ รัศมีจิตสำนึกค่อยๆเก็บตัว ดวงตากลับคืนสู่สภาพที่สดใส และจิตสำนึกมาบรรจบกันที่แก่นของทะเลแห่งจิตวิญญาณ เพียงแค่คิด รัศมีของจิตสำนึกของเขาก็ถูกปกคลุมไปอย่างสมบูรณ์ ถังซานรู้สึกถึงสายเลือดของเขาอย่างเงียบๆและดูเหมือนว่าทุกผนึกจะได้รับผลกระทบในระดับหนึ่ง แม้แต่กระแสวังวนของไฟหยินและหยาง ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบจากเปลวไฟแปลกๆของทองทำลายสวรรค์และมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและไม่คลั่งไคล้อีกต่อไป สิ่งที่สงบที่สุดคือผนึกที่จริงๆครอบครองตั้งแต่ต้นจนดูเหมือนตอนนี้ว่าจะหลับไปแล้วแม้ว่าถังซาน จะถูกทำลายไปก่อนหน้านี้มันก็ยังคงหลับอยู่ในร่างของถังซานเสมอโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในเวลานั้น ถังซานหวังจริงๆว่าถ้าจริงๆมีส่วนเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิปีศาจคิดด้านจริงๆ เขาจะสามารถออกจากร่างของเขาได้เพราะการตายของเขาเองซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาอันตรายที่ซ่อนอยู่นี้แต่ทว่าตั้งแต่ต้น รอยผนึกคิดต้านนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยราวกับว่าไม่เคยสัมผัสอะไรเลย หลังจากเสร็จสิ้นการบรรจบกันของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาถังซานก็มองไปที่ทองสายฟ้าทำลายสวรรค์ที่มีการเปลี่ยนแปลงจนสั่นสะเทือนโลก ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ดั้งเดิมได้หายไป และสิ่งที่เหลืออยู่คือลูกบอลของเหลวเจ็ดสีใช่มันเป็นของเหลวเจ็ดสีในเวลานี้ ทองคำชั้นดีของค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ได้กลายเป็นของเหลวโลหะเจ็ดสีได้ไหลอย่างเงียบๆบนพื้น ไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ไหนพื้นก็ไม่ไหม้แต่เปลวไฟเจ็ดสีก็พวยพุ่งขึ้นมาซึ่งดูน่าแปลกมาก ด้วยความคิดในใจของถังซานของเหลวทองคำสายฟ้าทำลายสวรรค์ก็เร่งขึ้นจากพื้นทันทีและลอยเข้าหาเขา ถังซานเหยียดมือขวาออกและลูกบอลโลหะหลอมเหลวที่มีขนาดใหญ่กว่ากำปั้นของเขาเล็กน้อยก็ตกลงบนฝ่ามือของเขามันดูไม่ร้อนเลยแค่อุ่นนิดหน่อยแต่เมื่อทั้งเจ็ดสีเปลี่ยนไปแล้วก็ยังรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดอยู่เสมอ นี่ไม่ใช่แค่เปลวไฟ แต่เป็นส่วนผสมของเปลวไฟบ้างก็ร้อนบ้างก็ลึกซึ้งบ้างก็ละลายและบ้างก็รุนแรง แต่สิ่งที่แปลกคือคุณลักษณะที่แตกต่างกันทั้งเจ็ดนั้นถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดนี้ ฝ่ามือของถังซานเริ่มสั่นเล็กน้อยและทันใดนั้น ของเหลวหลากสีก็กระจายไปทั่วฝ่ามือของเขา กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนถุงมือ ถังซานเริ่มใช้ถุงมือนี้สัมผัสกับหินสีดำที่อยู่ข้างๆเขาทันใดนั้น หินสีดำก็เริ่มละลายทันทีที่สัมผัส ถังซานหดฝ่ามือและอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในใจ นี่ไม่น่าจะเป็นเปลวไฟของมนุษย์ มันคือเปลวไฟของพระเจ้าที่แท้จริง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ